สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะ หลังจากที่นะคะ เราพาไปชมงานแต่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เรามาเช่าโรงแรมกันอยู่นะคะ ก็ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วนะคะ พี่นัทกำลังจะเดินไปเช็คอินข้างหน้านะคะ เดี๋ยวน้องแนนพาไปดูว่าโรงแรมแบบหรูและสวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น
รออยู่เนี่ยคุณมนัสห้องเต็ม
ทางเข้านะคะโรงแรม
คุณมนัสไม่มาปล่อยขายแล้วโอ้โห ใจ
ดีไป มางานแต่งเมื่อเช้าก็
โอ้
อ๋อค่ะ
เลยครับ
ดีใจด้วยครับเจ้าบ่าว
มาจากไม่ใช่ผม
ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
099 ครับ
นี่นะคะเป็น
192
อดขายเลย
ขอบัตรประชาชนคุณมนัสด้วยนะครับ
สับโกห้อง
อ้าวพ่อเอากระเป๋าตังค์
099192
เดี๋ยวรองานคุณมนัสเองนะเป็น
ของผมเรียบร้อยแล้วครับ
ดีใจด้วยมีตัวเล็กหรือยัง
มี1 ขวบแล้วครับ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
คุณพ่อชอบเลยเจอผู้เด็กผู้ชายรู้เลย
ตอนนี้กำลังซนเลยฮะ
โอ้ย1 ขวบ1 ขวบ 2 ขวบยังพูดเลยครับ
เป็นโรงแรมที่สวยมากๆ
กำลัง
ระเบิดลงบ้านเลยแหละอยู่ไหนหรือตรงนั้นแหละฉัน
ตอนนี้อยู่กับคุณย่าฝากไว้1 วัน
คุณย่าคุณปู่หลงย่ายิ่งซนเด็กผู้ชายยิ่งซนนะคุณปู่ยิ่งรัก
ใช่ฮะ
ดีครับดีดีดีตั้งไว้อยากให้เขาเป็นอะไรคุณมนัส
อะไรนะฮะ
อยากให้แกเป็นอะไรไอ้เจ้าตัวน้อย
อยากให้เป็นอะไรล่ะครับก็
รู้ว่าเป็นผู้ชายนั่นแหละแต่
ยังไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นยังไม่ตั้งเป้า
ยังไม่ตั้งเป้า ดีขอให้แข็งแรง
0099192
192 9515
9515นะครับ
โรงแรมสวยมากๆใช่
โรงแรม
ขอบคุณครับ
เราคิด
อะไรนะผู้จัดการโรงแรมสวยใช่ครับผู้จัดการโรงแรมผมสวยสุดในตรงนี้แหละคนนี้คนสวย
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตคืนบัตรค่ะ
มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 722 บาท
เรียนรอตอเลยนี่
50 สตางค์นะครับ
ผู้จัดการสวย
723 50 ตังค์ไม่ทอนไม่มีเหรียญทอน ของป้านาย50 ตังค์
723
เอานี่ค่ะ
ชำระเป็น เงินสดหรือว่าบัตรเครดิต
เป็นเงินสด มาติดนะครับ
ไม่เป็นไรหรอ
แต่ว่าเป็นห้อง family ก็จะเป็นแบบสองห้องนอนก็เลือกนอนเอาค่ะว่าอาจจะ
โอ้คือแบบสวยนะคะเป็นโรงแรมที่สวย
นอนแยกกันคืนนี้หรือว่าอาจจะนอน
เออ
มากเขาบอกว่าเขาเกือบ
ห้องข้างในหรือข้างนอกก็ได้ค่ะ
ฝันเถอะนะคุณมนัสเนาะ
ขายห้องเราแล้วเพราะว่าเรามาช้านะคะ
ดีแต่คุณผู้หญิงจะได้คุณมนัสไปนอนเช็คข้างนอก
ก็เนื่องจากว่าเราแบบ
แอปก็ได้ค่ะคุณลูกค้า
ไปงานไอ้นี่ด้วยนะคะ
แอป
ก็เลยกลายเป็นว่า
สแกนได้เลย
เรามาช้าไปนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไร
ว่าที่ 104 นี่เรียนรอดอชัวร์เลย
ครับ
กะแล้ว
ได้ห้องใหญ่
เหรอ
อัพห้องนะ
ค่ะ
คือผิดตั้งแต่ตอนแรกแล้วฮะก็เลยไม่ได้เปลี่ยนก็เลยใช้คำนี้มาเลย
ขออนุญาต
เมื่อกี้มันก็อ่านมานัดถูกอะครับ
ถ้าโอนแล้วรบกวน
เห็นไหม TAWN ก็ต้องถวัน
จ้ะ
นั่นแหละเขียนชื่อมันผิดเองเนาะตั้มเนาะ
ได้ครับ
เจ็ด
722.50
722.50
ไม่แปลกนะคะ
ครับ
ก็
กดผิดไม่คืนนะเว้ยบอกไว้ก่อน
เป็นโรงแรมที่ใหญ่มาก
หมวดก็หมวดเถอะ
ๆ สวย
ขอบคุณค่ะห้องพักคุณลูกค้าจะอยู่ชั้น5นะคะเดี๋ยวนี้จะไว้เปิดประตูก็จะมีที่ประตูทางเข้าลิฟต์ปิดนะคะแล้วก็คีย์การ์ดใช้เปิดประตูห้องพักแล้วก็ดึงออกจากซองเสียบไฟในห้องพักนะคะ
อ่ะลุงลังมาก
ได้ครับ
ค่ะก็พรุ่งนี้เช็คเอาท์เที่ยงนะคะคือถ้า late ได้ไม่เกินบ่ายโมงแต่รบกวนโทรแจ้งพนักงานนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวไฟจะตัดแต่ว่าพรุ่งนี้ที่ดับไฟอ๋อโอเคค่ะก็จะมีชากาแฟโอวัลตินบริการตอนเช้าตั้งแต่6:30ค่ะมีขนมปังค่ะ
พรุ่งนี้ผมจะออกแต่เช้าเลย ได้
ค่ะขอบคุณนะ
ครับ
เชิญ
คะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ คุณนายครับคุณหนู
ไป <laughs> ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยคุณหนูแกถ่ายรูปลงไปหน้าไลฟ์สด
<laughs> ไป
ลิฟต์อยู่ด้านขวาครับคุณมานะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะตอนนี้ก็เรากำลังจะขึ้นห้องนะคะ
ต้อมอยู่แล้วต้อมเร็ว
คุณพ่อ
มา
วันนี้คุณพ่อพามานอนโรงแรมหรูนะคะ เป็นโรงแรมที่สวยมากๆเลยเนาะ สวยจริงๆอ่ะ
แล้วที่สำคัญคือเราได้ห้องใหญ่เพราะว่าห้องที่จองเต็ม
ใช่ไหม
ใช่ คือในนั้นจะมีห้องนอนสองห้องอ่ะเป็นห้อง family อ่ะ
เรานอนแยกกันนะจ๊ะ
<laughs> อ้าวลืมกดลิฟต์
<laughs> ก็ได้นะ เราอยู่ชั้น5นะคะณตอนนี้นะคะนี่เรา จะเอ๋ <laughs> สภาพน้องแนน <laughs> เพิ่งกินข้าวอิ่ม ก็ ถึงชั้น5แล้วคือเขาขายห้องเราไปใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยได้ห้องใหม่
คือเรามาดึกใน4 ทุ่มนะแล้วพรุ่งนี้เราออกแต่เช้าด้วย
ใช่อยู่ฝั่งไหนนะ
ชั้นห้า
5อะไรนะ เรียกอะไร
502A
502ต้องเป็นฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ502
502
อีซื้อเลขเลยนะคะไม่รู้จะถูกหรือเปล่า เดี๋ยวค่ะดูภายในหน่อยค่ะคือราคาไม่แรงนะคะโรงแรมก็ประมาณ700กว่าบาทนะราคาก็ไม่ได้แพงมาก
700 กว่าบาท
คือสวยห้องคือ ตั้งแต่ข้างล่างเราเห็นปุ๊บโอ้โรงแรมสวยเนาะ พอเข้ามาข้างในยิ่งสวยไปอีกแล้วบริการดีเป็นกันเองมากเลยเนาะ
อื้อหือ
อันนี้เป็นห้องนี่เหรอห้องโอ้
นอนดูห้องนอน
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs>
ไปก่อนปึ๊บ
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ เปิดไฟก่อน
ไฟอยู่ตรงไหนจ๊ะ นี่ห้องน้ำโอ้
ห้องน้
เดี๋ยวน้องแนนวางของกันนะ
ำ <laughs> ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่แล้วห้องใหญ่ห้องสวย อุ้ย
นอนดูห้องนอนอยู่ข้างในนู้น
คือมันควรจะเป็น ห้องเช่าหนู ในอนาคต เพราะว่ามันสวยโอ้ป้า สวยจัง สวยมาก
<laughs> อยู่นี่
พออยู่ไหน
อ่ะกระโดดขึ้นไปบนเตียง
น้องแนนจะทดลองนะคะ โอ้
<laughs>
เอ้ย มันไม่ได้นิ่มมากจนแบบนอนแล้วอึดอัดนะคะ มันแบบโอเคอะ
ถ้านิ่มมากก็ไม่ดีนะ
ใช่นิ่มมากแล้วนอนแล้วไม่สบายตัว
อื
อุ้ย
ม
อยากมีเงินจัง
ชื่อโรงแรมอะไรชื่อโรงแรมอะไร
เอ้ยแกรนอะไรนะ
แกรน แกรน
แกรนอะไรอ่ะ
แกรนโฮเทล
โอ้แกรน
แกรนอินเตอร์โฮเทล
อินเตอร์ แกรนอินเตอร์โฮเทลอยู่ที่โคกขาม อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสมุทรสาครก็อยู่ตำบลโคกขาม
อือหือจำแม่นมาก
ใช่แล้ว เพราะว่าน้องแนนเคยมาทำงานที่นี่ แต่ไม่รู้ว่าที่นี่มีแบบโรงแรมสวยขนาดนี้
งั้นเปิดแอร์ก่อนเลย มาดูบรรยากาศข้างนอกตรงนี้
อุ้ยถ้ามีเงินน้องแนนจะซื้อที่นี่เลยจริงๆ
โอ้โหเวอร์
จริง ถ้ามีเงินเราซื้อไปเลยจริงๆ เพราะว่าไม่ได้เวอร์นี่คือเรื่องจริง ไม่เคยเห็นโรงแรมที่แบบ จัดได้สวยขนาดนี้เข้าใจไหม
จริงๆมันมีเยอะแต่อันแนนอาจจะยังไม่เคยไงยังไม่เคย
อย่า ใช่อาจจะยังไม่เคยไปแบบสวยแบบนี้
ใช่
เอาจริงๆนะโรงแรมที่แบบที่น้องแนนเคยไปที่แบบแพงๆเลยนะคะ หลัก 5,000 ขึ้นไปเมื่อก่อนเราเคยแบบไปเที่ยวใช่ไหมหลัก 5,000 ขึ้นไปเลยนะ ยังไม่สวยแบบนี้เลยอ่ะ
เหรอ
มันกว้างจริงแต่มันไม่ได้สวยแบบนี้มันไม่ได้จัดแบบ จัดแล้วดูว่าว้าวอะไรเงี้ยแต่นี่เห็นแล้วว้าวจริง เมื่อก่อนทำงานคาราบาวก็ไปพักหลายที่ทุกจังหวัดจริงๆแต่นี่แบบ
ดูตื่นเต้นมาก
ใช่มันสวยอ่ะ
<laughs> ตื่นเต้นจังเลย
อันนี้คือไม่ได้เวอร์นะดูจริงจังนะเนี่ย ว้าว
ข้างนอกมีอะไร ข้างนอกมี
อันนี้จะเป็น โอ้โหควรจะเป็นห้องเรา
ที่ว่าเรามันต่ำไปนิดนึงเวลา
อันนี้ไม่ใช่ราวตากผ้านะจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราแต่
แต่มันตามเกินไปนะ มันน่าจะประมาณนี้นะ
มันดูโล่งๆแล้วมัน
น่ากลัววังเวงอ่ะ
ไม่มั่นใจอะเออมันไม่น่ากลัวมันน่ากลัว
มันวังเวงอ่ะเนาะ
ใช่เผื่อลื่นเผื่ออะไรคนสูงๆอ่ะแบบ
ใช่ ยังพ่อไง พ่อก็สูงอุ้ย
เปิดทีวีดูหน่อย
อุ้ย ชอบมาก
เนยเนี่ยมาดูตู้เสื้อผ้าดูตู้เสื้อผ้า นั่นแต่
โชคดีมากๆคือ
นี่ราคา700กว่าบาทแต่ได้ห้องแบบห้อง family
ใช่ อุ้ยมีไดร์เป่าผมด้วยเย่คือน้องแนนกำลังคิดอยู่ว่าพรุ่งนี้น้องแนนจะสระผมเพราะไปงานแต่งใช่ไหมคะ ก็เลยน้องแนนเป็นคนที่ผมแห้งช้า ก็เลยว่ามันจะแห้งทันไหมเพราะเราต้องไปแต่เช้า แต่เขามีไดร์เป่าผมให้ด้วย
ห้องน้ำห้องที่สอง
โอ้ย รู้สึกดีมากเลยอ่ะ
<laughs>
มันดีอ่ะ ทุกคนน้องแนนไม่ได้โม้นะคะ แต่จริงๆน้องแนนชอบมากเลยอ่ะ ถ้ามีเงินนะจะซื้อเลยจริงๆ ถ้ามีเงินนะจะซื้อไว้เลย มีโอกาสก็มานอนพักผ่อน เวลาเครียดๆก็มา
เปิดแอร์ยัง
เปิดแล้วค่ะ
เดี๋ยวข้างนอกมีอะไรข้างนอก
อันนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนเล็ก โอ้ยนี่ห้องนอนนิวตัน อันนั้นป้ากับม้านอนตรงโน้น
<laughs>
แล้วก็นิวตันนอนตรงนี้ เด็กชายตัวน้อยๆ แล้วแม่ก็จะทำกุญแจปิดตรงนี้เลยกลัวลูกจะออกไปข้างนอก ปิดตรงนี้
จินตนาการล้ำเลิศมาก
อันนี้จะเป็นห้องนอนนิวตัน อันนี้ก็จะเป็นทีวีสำหรับนิวตัน ตั้งคอมให้นิวตันเล่น อุ้ย
ตู้เย็นมีอะไรให้บ้างมาดูมาดู
คือไม่ดูไว้ถ้าเรามีตังค์ หนูจะสร้างบ้านให้ลูกแบบนี้ดูถ่ายรูปไปเลยนะป้า
เหรอ
ใช่หนูมีตังค์หนูจะสร้างบ้านให้ลูกสำหรับลูกแค่หลังเล็กๆไงแบบประมาณเนี้ยทรงประมาณเนี้ยอุ้ย
ดูในตู้เย็นมีอะไรให้บ้าง
ชอบ อ๋อจำ <coughs> โอ้ย จะเอ๋มีน้ำ 3 ขวด
มีน้ำดื่มให้ข้างบนมีอะไร
ใช่ มีน้ำแค่3ขวดค่ะไม่มีอะไรเลย
มีน้ำแข็งให้
มีน้ำแข็งด้วยนี่ไงเขาแช่ไว้ให้ ก็ดีนะ อันนี้คือจะมีอาหารด้วยเราสั่งได้เลยนะคะเมนูอาหารของเขา มีเต็มเลย
ราคานี้ ไม่รวมอาหารเช้านะแต่ว่ามีพวกกาแฟโอวัลตินบริการตั้งแต่6 โมงเช้า
ถ้าแม่มานี่แม่จะเอากลับบ้านหมดเลย <laughs> แม่บอกว่าเอาไว้ใช้ได้ อันนี้จะเป็นยาสีฟันแปรงสีฟันนะคะ โอ้ยก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่พักแบบ นานๆเลยคือดีเลยแหละเหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยเนาะคือมันดีมากๆแล้ว
อืม
เขานั่งโซฟาได้ไหมจ๊ะคือเห็นตั้งแต่เข้ามาแล้วมันน่าจะแบบนุ่มแน่ๆเลย โอ้ หลับโซฟาได้เลย ไม่ได้โปรโมทให้เขานะหนูชอบจริงๆถ่ายรูปไปเลยนะป๊า หนูจะสร้างบ้านให้ลูกแบบนี้ให้ได้ ลูกจะต้องประทับใจในตัวหนูแน่ๆ หนูจะเก็บตังค์วันละ10 บาท <laughs> สวยมากเลยอ่ะมันดีจริงๆนะพี่ว่าสวยไหม พี่เคยไปสวยกว่านี้ไหม ที่ในประเทศไทยนะไม่ใช่ต่างประเทศ
ฮะ สวยกว่านี้ไหมเหรอก็ประมาณนี้แหละก็มันก็ประมาณนี้แหละโรงแรมพี่
แต่ราคามันจะแพงกว่านี้
อ่าอาจจะอย่างนี้
ใช่ไหม ที่หนูเคยไปพัทยาใช่ไหมประมาณ5,700มั้ง ก็สูงแต่มันก็อยู่ชั้นนู่นชั้น30นู่นสูงมากแต่แค่ มันไม่สวยแบบนี้มันก็เป็นเตียงแล้วก็มีโต๊ะมีอะไรแบบเยอะไปหมดแหละแต่มันไม่สวยแบบนี้แต่นี่คือมันจัดเขาจัดระบบเหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยเนาะ
อืม
ค่าเช่าก็น่าจะหลัก 8-9 พันถ้ากับที่นี่นะคิดว่านะ แต่ถ้ากรุงเทพอะหลัก20,000แน่ๆแต่ที่นี่ประมาณ8-9 พันเต็มที่แล้วน้องแนนให้ไว้นะคะ ก็ มันดีเนาะสำหรับคนที่แบบหาบ้านที่แบบมันจะอยู่สมุทรสาครดีกว่าอะไรเงี้ยน้องแนนคิดว่าเช่าแบบนี้ดีกว่าดีมากๆชอบแล้วไม่เคยเจออะไรที่ดีแบบนี้เลย
ราคาเท่าไหร่บอกราคาด้วย
จริงๆ โอ้ยราคาตอนนี้700กว่าบาทเอง
722 บาท
แต่ ห้องนี้มันไม่ใช่ราคานี้ อันนี้เขาให้เราราคาเดิมเฉยๆ ห้องนี้น่าจะแพงกว่านั้นหน่อย
แพงแพง
ประมาณสัก 900
คือห้องเต็มหมดอะ
ใช่เขาก็เลยให้เราอันนี้มาที่จริงคือไม่ใช่ราคานี้
จองผ่าน Agoda นะ
ใช่ไหม
อ่า
ที่จริงเขาบอกว่าจะเพิ่มตังค์ก็ได้นะเมื่อกี้นี้ได้ยินไหม ก็คือประมาณเท่ากับว่าห้องนี้ราคาแพงกว่านั้นหน่อย
เขาเจ้าของเขาดูเป็นกันเองไงเขาอยากจะพูดเล่นพูด
เขาเป็นผู้จัดการใช่ไหม
เป็นเจ้าของนะ
เขาน่ารักผู้จัดการ
ไอ้คนเสื้อขาวนะคือเจ้าของ
เอ้าเหรอ
ใช่
ที่คุยกับคุณมนัสอยากให้ลูกทำอะไรอะเหรอ
อ่าอันนั้นคือเจ้าของ
เห็นเขาบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าผู้จัดการหนูก็เลยคิดว่าเอาเป็นผู้จัดการอ๋อ แต่เขาอัธยาศัยดีมากๆที่จริงน้องแนนชอบตั้งแต่ที่ได้คุยกับเขาข้างล่างแล้วนะคะเป็นกันเองแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
โอเคไหม ตอนนี้4 ทุ่มแล้ว
รู้สึกโอเคเคยเจอแต่โรงแรมส่วนมากก็แบบ จ่ายเงินแล้วก็ ไม่มานั่งคุยอะไรแบบนี้แต่นี่เขาคุยเขาอะไรแบบตีสนิทกับเราแบบ ก็เป็นอะไรที่ดีอย่างหนึ่งเวลาที่วันหลังเรามาไปที่นี่ดีกว่ารู้สึกดีกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าตี
ก็ พรุ่งนี้เราต้องตื่นตั้งแต่ประมาณตี
5
4กว่าๆนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมีพระมาสวด แต่น้องแนนก็ยังเป็นห่วงพี่นัทนะคะที่ต้องขับรถนะคะกลัวแบบกลัวจะวูบอะไรอย่างเงี้ยไงก็เราก็พยายามให้ตื่นเช้าที่สุดนะเนาะ เดี๋ยวเราจะไป พระสวดแล้วก็ พี่นัทก็ต้องไปเรียนอีกนะคะเราก็ต้องย้อนกลับบ้านอีกนะคะก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวน้องแนนกับพี่นัทเราจะอาบน้ำนอนกันแล้วไม่ไหวแล้วง่วงนอนมากเลยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับห้องนี้น้องแนนชอบมากๆเลยค่ะ <laughs> ชอบจริงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยชอบชอบ